วันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายประเทศบุญเรือง ผู้จัดการธกสสาขาบ้านไผ่ พร้อมด้วย นายอภิรักษ์ศรีเล ผู้ช่วยผู้จัดการธกสสาขาบ้านไผ่ และคณะพนักงาน
เราคือธนาคารเพื่อการเกษตรและสหก
ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์สาขาบ้านไผ่ ร่วมเดินทางสำรวจความเสียหายของเกษตรกรลูกค้าธกส
รณ์การเกษ ตร ตั้งเพื่อช่วยเหลือคนทั้งประเทศที่ประกอบการเกษตรกรรม
ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเอ่อล้นจากน้ำน้ำชี มวลใหญ่ นะครับผ่านพื้นที่
ทำงานเต็มใจตั้งใจ
เกษตรกรและพื้นที่อยู่อาศัยของเกษตรกรในพื้นที่
ไม่หวังกำไรคือปณิธานตอกย้ำอาจารย์จำ
เพื่อสำรวจความเสียหาย และได้ ช่วยเหลือ
คือธงนำแนวทางพัฒนาเกษตรกรอย่างยั่ง
สนับสนุนศูนย์บริการปฏิบัติการฉุกเฉินเหตุอุทกภัย ที่ วัดโพชัย บ้านละว้า ตำบลเมืองเพีย อำเภอม่วงไผ่ จังหวัดขอนแก่น และเตรียมสนับสนุนถุงยังชีพ กับผู้ที่รับความผลกระทบต่อไป จึงรายงานมาเพื่อทราบ
สี่สิบกว่าปีที่เหนื่อยหนักในภารกิจหลักร่วมพัฒนาชนบท
สวัสดีครับ
วันนี้ความจริงปรากฏชนบทเข้มแข็งเกษตรกรลืมตาตื่นรวมกลุ่มยกระดับคุณภาพสู่ชีวิตเกษตรกรรมที่ยั่งยืน ชีวิตชนบทไทยดีขึ้นตามรอยพระราชดำรัสเศรษฐกิจพอเพียงพวกเราชาวธกส ขอรับใช้เกษตรกรอย่างภูมิใจ มุ่งพัฒนาให้ก้าวไกลในภารกิจสินเชื่ออันหลากหลายด้วยปณิธานตั้งมาเพื่อช่วยเหลือไม่ได้ตั้งมาเพื่อหากำไร ให้สินเชื่อให้ความรู้คู่กันไปคือหน้าที่คือหัวใจคือนโยบายธกส